ข่าวดึกทุกคน พ่อโจเตรียมจัดเต็มเพื่อลูกสาวในวันคล้ายวันเกิด สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับล่าสุดทุกคนทางด้านบ่าวภูไทยใจเกินร้อยพี่จุ้นของเรานะครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าบอสโจยมนินทร์เนี่ยสั่งล็อกคิวเปิดตัวหนังคายอ้อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมและวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเตรียมจัดเต็มเพื่อลูกสาวครับทุกคนสำหรับบอสโจยมนินทร์แน่นอนครับทุกคนวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อโจแล้วก็ซอนุชนะครับท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์โพสต์ของพี่จุ้นบ่าวภูไทยกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับทุกคนแน่นอนครับพี่จุ้นออกมาเปิดเผยขนาดนี้บอสโจยมนินทร์ครับทุกคนเนาะก็เตรียมเปิดตัวหนังใส่วันเกิดลูกสาวไปเลยนะครับและผู้จัดการมาเดี่ยวครับทุกคนได้ไปเตรียมสถานที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพ่อโจเนี่ยก็เผยว่าต้องจุคนได้เยอะๆ หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปนะครับแล้วสถานที่จอดรถอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรอให้ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเข้าไปอย่างสะดวกสบายนั่นเองครับพ่อโจก็คือสั่งผู้จัดการมาเดี่ยวนะครับให้ไปจัดเตรียมสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งครั้งครับกับทางด้านพี่จุ้นบ่าวภูไทยใจเกินร้อยได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าบอสโจเนี่ยสั่งล็อกคิวเลยเพื่อวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวแล้วก็เปิดตัวหนังคายอ้อนั่นเองครับซึ่งพ่อโจก็เคยพูดเอาไว้ครับทุกคนวันนั้นน่ะสิบสาม กรกฎาคมนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ครับทุกคนมาจากทั่วทุกสารทิศครับเพื่อที่จะมาในการเปิดตัวในครั้งนี้ครับทุกคนรวมถึงมาอวยพรวันเกิดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับทุกคนโอ้โหและวันนั้นนะครับอิมเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจะแห่กันไปทั่วประเทศนั่นเองนะครับและอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นครับทุกคนเราก็จะได้ชมแล้วสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับและช่วงนี้ทางด้านพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาแยกกันทำงานนะทุกคนและเมื่อคืนนี้เพิ่งเห็นนี่แหละพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปขึ้นเวทีเดียวกันที่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับเรียกได้ว่าท่ามกลางแฟนๆครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นคิดถึงบรรยากาศที่พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นเวทีด้วยกันนั่นเองครับช่วงนี้คุณพ่อเขาเนี่ยก็แบบว่าโอ้โหเดินสายนะทุกคนวางแผนการตลาดวางแผน พี อาร์ ภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองนะครับรวมถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเหมือนกันครับทุกคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองไม่ขาดตกบกพร่องเลยสักนิดนึงครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งนะแล้ววันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับทางด้านพ่อโจเองเนี่ยเคยพูดเอาไว้ด้วยนะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ จากทั่วทุกสารทิศนะครับจะมาร่วมงานนี้ด้วย และจะมาอวยพรวันเกิดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับและเปิดตัวหนังคายอ้อไปในตัวนะครับเชื่อว่าครับทุกคนวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากๆของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็พ่อโจนั่นเองนะครับฉลองวันคล้ายวันเกิดของน้องแล้วนะครับทุกคนไปฉลองกันต่อในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับทุกคนเปิดตัวหนังคายอ้อและไปดูในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกันนั่นเองครับและจะเป็นภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์อย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มีคนเหมารอบเนี่ยไปแล้วนะครับหกสิบเอ็ด รอบนั่นเองครับทุกคนและทางด้านบอสโจโยมนินครับได้มีการโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับบอกว่าหลายคนยังคิดว่าภาษาหมอลำทำหนังหรือผมทำหนังเนี่ยจะทำได้เท่าไหร่เนาะนะครับมันเป็นหนังเรื่องแรกของผมก็ใช่ผมไม่เคยทำหนังก็จริงแต่ผู้ที่อยู่ข้างๆผมอาทิผู้กำกับนะครับเช่นพี่ใหม่ภาวัตกำกับละครดังทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างบุพเพสันนิวาสอเจ้าทางช่องสามนะครับและภาพยนตร์เรื่องนาคปกครับพร้อมหนังดีๆอีกหลายเรื่องและหนังดังอีกหลายเรื่องนะครับส่วนผู้เขียนบทคือพี่เอี้ยงจากภาพยนตร์ดังร่างทรงและที่ปรึกษาผู้ใหญ่จากทีวีช่องดังและป๋าเอกชัยศรีวิชัยผู้สร้างภาพยนตร์หนังเรื่องเหมยนะครับผมอาจจะไม่เก่งแต่คนรอบข้างสำหรับคำว่าภาพยนตร์มีแต่คน top top ของวงการ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้พร้อมพิสูจน์ผลงานกันทุกโรงภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองครับทุกคนนะเรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับทางด้านบอสโจยมนินเองเนี่ยก็ได้มีการเดินหน้าครับทุกคนทำ พี อาร์ อย่างเต็มที่เพราะว่าใกล้จะถึงไหนแล้วนั่นเองนะครับสำหรับภาพยนตร์คายอ้อครับทุกคนหลังจากปล่อย teaser มา สิบห้า วินาทีนะครับทำเอาตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและคนไทยทั่วประเทศเนี่ยเชื่อว่าอยากจะดูแล้วแน่ๆครับทุกคนเพราะว่าปล่อยออกมาคือพีคแบบสุดๆซึ่งหลายคนเองนะก็เดากันไปต่างๆนานาครับทุกคนว่าภาพยนตร์ของบอสโจยมนินเนี่ยจะเป็นแนวหมอลำจ๋าเลยหรือเปล่าจะเป็นแนวร้องเพลงดาวจรัสฟ้าเลยหรือเปล่าใช่ไหมครับปรากฏว่าปล่อย teaser ออกมาเนี่ยประสบความสำเร็จแบบสุดๆครับทุกคนจนทำให้เหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆศิลปินต่างๆแห่แชร์กันทั่วบ้านทั่วเมืองครับทุกคนและตอนนี้ยอดวิวก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทะยานสู่ สี่ ล้านวิวแล้วสำหรับตัวอย่างภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองครับเรียกได้ว่าปล่อยออกมาแล้วก็ปังแล้วก็หนังเนี่ยมาดีแบบสุดๆครับเหมือนคำพูดของพี่ก้องห้วยไร่นะบอกว่าหน้าหนังเนี่ยคือมาดีแบบสุดๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไปรอชมกันครับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับทุกคนแล้วก็วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับเชื่อว่ากลุ่มบ้านฮักต่างๆครับทุกคน plan ที่จะมา ร่วมงานวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันทั่วโลกเลย แล้วก็แฟนคลับเนี่ยจับจ้องกันทั่วโลกแน่ๆวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งพ่อโจเนี่ยก็จัดใหญ่เล่นใหญ่เพื่อลูกสาวจริงๆครับทุกคน ทีมไลฟ์นะครับก็ต้องเป็นบ่าวภูไทยใจเกินร้อยเท่านั้นครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆบอสโจเนี่ยบอกว่าทั้งที่จอดรถนะทุกคนทั้งการจุคนเนี่ยเพียงพออย่างแน่นอนนั่นเองครับสำหรับวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะฮะแล้วก็วันที่ สิบห้า เนี่ยเห็นบอกว่าจะมาเปิดตัวที่กรุงเทพมหานครด้วยสำหรับหนังคายอ้อครับทุกคนก็ถือว่าจัดเต็มแล้วก็ พี อาร์ แบบสุดๆจริงๆนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนแล้วก็วันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับเจอกันกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสแน่นอนครับทุกคนไปร่วมงานอย่างแน่นอนนะฮะอยู่ที่ขอนแก่นเนาะเห็นบอกว่าจัดที่ขอนแก่นนั่นเองครับไปเจอกันครับทุกคนสำหรับวันที่ สิบสาม แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนาะเจออย่างแน่นอนนะครับและเชื่อว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เป็นปรากฏการณ์แน่นอน เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมารวมตัวกันครับแล้วเจอกันแน่นอนครับทุกคนในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับในช่วงนี้ครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นกันดีนะว่าบอสโจโยมนินเนี่ยเดินสาย พี อาร์ แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่จริงๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทุกคนเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหมอลำก็จริงครับทุกคนแล้วอิมเชื่อว่าถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จนะครับอาจจะมีคายอ้อภาคสองต่อด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ขอให้บอสโจทำอย่างเต็มที่น้องอิมเชื่อว่าตอนนี้มาดีมากๆแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนถ้าประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยบอสโจเคยพูดเอาไว้ครับทุกคนว่าถ้าได้พันล้านจะนำเงิน ห้าสิบ ล้านเนี่ยครับทุกคนไปช่วยเหลือสังคมนั่นเองครับก็ขอให้เป็นเหมือนที่บอสโจโยมนินเนี่ยได้คาดหวังเอาไว้ทุกคนก็ต้องขอส่งกำลังใจครับไปให้บอสโจโยมนินกันเยอะๆครับผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับทำงานแทบจะไม่รู้ว่าได้นอนตอนไหนนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบอสโจโยมนินนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้สำหรับภาพยนตร์คายอ้อ แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กับอิมด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสนะครับ